ก็คือทำที่เกาะเอาครีมหนีบหรือเอาอะไรเกาะขึ้นมาได้แบบนี้ครับ
ก็
เราไม่ต้องเอามือไป
ครับจะได้ไม่ต้องก้มลงไปมากบางทีคนแก่ปวดหลังอะไรเงี้ยนะ
ก้มลงมาก ใช่ครับ จะอยู่ต่ำไปนิดนึงนะครับนี่ครับ
อ๋อครับ
จะต่ำไปนิดนึงแล้วก็ที่ระบายน้ำก็คือ จะจะลองน้ำไม่ได้ครับ มันจะมันจะไหลออกด้านข้างแสงครับ
อ่า ครับ
กรณีที่น้ำหมดหรือน้ำขาดเราจะมองไม่รู้
อ๋อ
นะครับ มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้หมดนะครับ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ได้หมดแต่ก็
ที่ การเลี้ยงอ่ะเพราะ
ครับ
ผมว่าสำคัญสุดก็น่าจะเรื่อง ถ้าเรามีเวลา
ครับ
เรื่องระบบน้ำผมว่าก็ไม่สำคัญ
ครับผม
ให้มันเกาะเอ๋ด้วย
ใช่ครับ ให้มันเกาะครีมให้มันกัดมือเราเขามีที่เกาะแล้วเขาก็อยู่ดีๆแบบนี้ครับ
เออ
อืม
เออเออ
อ่าระวัง ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่น สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอหนองไผ่นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เข้ามา เพชรบูรณ์เมื่อไหร่รู้สึกแบบว่าหลงรักครับผมเพราะว่าแถวนี้จะเป็นภูเขาเป็นเขาเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเขาค้อภูทับเบิกหรือแถวๆเนี้ยครับหนองไผ่นี่ก็มีแต่ภูเขาครับ ธรรมชาติค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ก็มานี่ก็ผมก็มาส่งหนูให้กับคุณพี่ครับที่ไปเยี่ยมชมที่ฟาร์มวันนี้แกก็สั่งหนูมานะครับเดี๋ยวผมไปแนะนำให้รู้จักเจ้าของฟาร์มนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อทัศน์นะครับ
ชื่อพี่ทัศน์ครับ
ครับ
อยู่นี่อยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่นี่อยู่อ่าบ้าน โนนดู
บ้านนนดูครับพี่
ตำบลบ่อไทย
ตำบลบ่อไทยครับ
อำเภอหนองไผ่
อำเภอหนองไผ่ครับ
ครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ครับ
ที่นี่อยู่อยู่ใกล้อะไรครับ ที่แหล่งท่องเที่ยวแถวนี้ครับ
แหล่งท่องเที่ยวก็ มันก็จะมีตรงน้ำตกมีน้ำตกซับชมพู
อ๋อ ครับ ครับผมผ่านมาเห็นน้ำตกหลายน้ำตกมาก
ครับแล้วก็มีเขาค้อก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบโลครับไม่ไกลมาก
อ๋อครับก็คือในเวิร์กนี้ก็คือส่วนใหญ่คือถ้าอยากเที่ยวธรรมชาติผมว่าเพชรบูรณ์ถือว่าอะไรที่มันโอเคมากนะครับเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมว่าเป็นเป็นอะไรที่โอเคจริงๆครับ แล้วคิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูครับพี่
อ๋อก็จริงๆ ตอนแรกไม่ได้คิดจะเลี้ยงพอดีเห็นทาง
ครับ
ทางพี่ที่ทำงานนะครับเขาคุยกันเรื่องเอยเรื่องเลี้ยงหนู
ครับผม ครับผม
ตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจนะครับก็เลยพอผ่านไปสักพักนึงแล้วผมก็ไปเปิดคลิปดูเปิดคลิปการเลี้ยงหนู
ครับ อืมครับ ดูไปดูมาหลอนเลย
หลอนเลยครับหลอนเลยสองสามวันดูคลิปอย่างเดียวเลย
<laughs> ครับผม ดูคลิปไม่พอไปดูที่ฟาร์มอีก
แล้วก็ไป ใช่ครับก็ไปเจอก็ไปเจอคลิปของเนี่ยแหละครับของ
อ๋อ ครับผม
หนูพุกใหญ่ชัยภูมิเนี่ยนะครับก็เลย
ครับผม
ก็เลยดูแล้วก็ศึกษาแล้วก็ชวนกันไปดูที่ฟาร์มครับก็เลยสนใจมา
อืม อืมครับผม ครับผม แล้วจองกี่เดือนครับเนี่ยถึงได้หนูเนี่ยตอนนี้ครับ
โอ้ตอนนั้นประมาณสี่ห้าเดือนนะครับ
<laughs> ร้องโหเลยครับคือผมพยายามจะส่งให้ได้เร็วที่สุดแต่ว่าแต่ว่ามันก็ต้องต้องต้องตามคิว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าก็พยายามจะเอาให้เร็วที่สุดแต่ในพี่ก็รอไม่ไหวมีเอาหนูที่อื่นมาเลี้ยงรอแล้ว
อ่ามีมีพอดีพอดีเพื่อนเลี้ยงก็เลยบอกว่าเออลองเอามาเลี้ยงดูก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
ครับจะได้เข้าใจในการเลี้ยงหนู
ใช่ครับ
โอเคพี่ แล้วพาผมดูบ่อหน่อยพี่ว่าบ่อพี่ทำแบบไหน ตอนนี้ก็คือ อยู่ตรงนี้ก็คืออยู่ข้างหน้าบ้านนะพี่เนาะ
ได้ครับ ใช่ครับเป็นหน้าบ้านเลยครับ
แล้วก็ แล้วก็ทำโรงเรือนครับ ขออนุญาตสอบถามราคาก่อนพี่
ใช่
โรงเรือนนี้หมดไปเท่าไหร่พี่
อืมประมาณสี่ถึงห้าหมื่นครับสี่หมื่นห้าถึงห้าหมื่น
สี่หมื่นห้าถึงห้าหมื่นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ จุได้กี่บ่อทั้งหมดพี่ตอนเนี้ย
ตอนนี้ลงไว้หกสิบบ่อครับ
หกสิบบ่อนี่ที่พี่วางห่างๆแต่จริงๆถ้าวางชิดฝั่งนู้นอีกที่หนึ่งก็น่าจะได้ประมาณเกือบเกือบเจ็ดสิบได้มั้งครับ
ครับ ครับ ตอนแรกก็กลัวว่าทางเดินมันจะแคบไปนะครับก็เลย
เนาะพี่ ครับจริง ๆ ทางเดินควรจะเป็นแบบนี้ คือเราเลี้ยงหนูเราไม่ใช่เลี้ยงแค่วันเดียวใช่ไหมพี่
ครับ
คือถ้าเราแคบเราก็แคบไปตลอดนะพี่
<laughs>
ใช่ไหมพี่ เพราะว่าพื้นที่พี่ข้างบ้านหน้าบ้านนี่ก็ไม่ใช่น้อยผมว่าถือว่าเยอะมาก
ใช่ครับ ครับ
ครับผม แล้วมาดูระบบอะไรพี่ทุกอย่างก็ถือว่าโอเคมากๆครับ พาผมไปดูระบบในบ่อหน่อยพี่ว่าพี่ทำแบบไหนครับ
ก็อ่าระบบในบ่อมันก็จะเป็นระบบระบบ
ครับ ระบบ
น้ำนะครับเป็นเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ
อัตโนมัติเนาะครับ ผมชอบนี่มากเลยครับที่ให้อาหารนี่ครับ ก็คือ อันนี้คือคุณพ่อเป็นคนเลี้ยงนะครับน้องแกก็ทำที่ให้อาหารนี่ครับ
ใช่ครับ
นี่ ก็คือทำที่เกาะเอาครีมหนีบหรือเอาอะไรเกาะขึ้นมาได้แบบนี้ครับ
ก็
เราไม่ต้องเอามือไป
ครับจะได้ไม่ต้องก้มลงไปมากบางทีคนแก่ปวดหลังอะไรเงี้ยนะครับ
ก้มลงมาก ใช่ครับนี่ครับ ก็ดีครับ อันนี้ก็เป็น ดี ไอ วาย นะครับ ก็สามารถนะครับยกแบบนี้ได้เลยนะครับโดยที่คนแก่แล้วเขา
ใช่ครับแล้วก็มีเหล็กเหล็กมีขอเกี่ยว
อ๋อมีขอเกี่ยวนี่ครับ อันนี้ก็ไม่ห่วงลิขสิทธิ์นะครับ ใครทำตามก็สามารถทำได้เลยนะครับทำยังไงครับพี่เนี่ย
<laughs> ไม่ ก็ก็เทปูนแล้วก็ก็มีปูนอยู่ข้างในเอาเอาลวดเนี่ยครับ
อืม
เกาะไว้แล้วก็
เกาะไว้
แล้วก็มีปูนเททับอยู่ข้างในเนี่ยครับ
ครับผมก็จริง ๆ มันควรจะหนักนี่ก็หนักพอควรครับ คือจริงๆทำที่ให้อาหารคือมันต้องหนักเนาะ
ครับ
แล้วก็สามารถนี้ได้ครับ โอเค
คือเผื่อหนูวิ่งชนอะไรเงี้ยครับ
ครับ เมื่อกี้สังเกตเห็นข้าวโพดครับ ตรงนี้ผมขับรถมาผ่านเพชรบูรณ์ทีไรผมก็
ครับ
คืออยากเลี้ยงให้คนเลี้ยงเพชรบูรณ์เลี้ยงหนูเยอะๆมากเพราะว่า
อ่า
มีแต่ป่าข้าวโพด มันคืออาหารของหนูชั้นดีเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับที่นี่ป่าข้าวโพดเยอะมาก
แถวนี้หาง่ายมากๆ หาง่ายมากข้าวโพด
ครับ
บางคนก็ปลูกสองสามรอบต่อปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมครับผม
เอ้ยแต่ส่วนมากที่นี่ ส่วนมากถ้าเป็นข้าวโพดก็ส่วนมากจะปีละครั้ง
ปีละครั้ง แต่ข้าวโพดมันสามารถเก็บได้เป็นปีครับ
ครับ
ถ้าตากแห้งเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
อืมแล้วราคาที่แถวๆไร่ออกจากสวนจริงก็ไม่แพงนะครับ
ครับ ครับ
เนาะ
อันนี้ถ้าซื้อซื้อน่าจะถังประมาณร้อยกว่าบาทซื้อเป็นเม็ดมา
โอเค ครับ โอเค แล้วนี่พี่ที่นี่แถวๆเพชรบูรณ์หนองไผ่นี่พี่ บ่อในความสูงสี่สิบความกว้างแปดสิบราคาเท่าไหร่พี่
เอ่อตัวนี้ผมสั่งเขามาอยู่อยู่ประมาณหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยโอเค ถือว่าโอเคมากครับ
ครับ
ถ้าหนึ่งร้อยบาท
อันนี้คือราคากันเองนะแต่ผมซื้อเยอะเขาให้ผมแค่เก้าสิบ
กันเอง โอ้เก้าสิบบาท
เป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ทำเหมือนกัน <laughs> ก็เลย
โอ้โห ถือว่าถูกมากเลยครับ
ก็ ก็เลยเขาให้ราคาผมพิเศษมานะครับ
ครับก็เราก็ซื้อมาเยอะเนาะโอ้เกือบร้อยยี่สิบวงบ่อ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่า
ครับ
ถ้าคนไปซื้อไปอันนี้เป็นเป็นวงบ่อที่ที่ใช้ทำทำส้วมเนาะครับเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าส่วนใหญ่ก็ซื้อบ้านละบ่อสองบ่อสามบ่อสูงสุดนะครับแต่เราเป็นร้อยบ่อนี่ก็คือ
ใช่ ใช่ครับ <laughs> ครับ
<laughs> รอนานไหมครับบ่อนี่ครับ
ก็ถ้าได้เกือบทั้งหมดก็ประมาณครึ่งเดือนนะครับ
อืมถือว่าเร็วอยู่นะครับถ้าครึ่ง
สิบห้าถึงยี่สิบวันนะครับ
ถ้าสิบห้าทีเฉยๆแล้วเขามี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 บล็อกบ่อละบ่อเยอะนะครับบล็อกบล็อกทำบ่อ
ครับ ก็มีประมาณ
มีพิมพ์มีทำไมมีพิมพ์แบบแบบเยอะ แสดงว่าโอเคมาก ถือว่าไม่รอนานบางที่รอประมาณสองเดือนสามเดือน ปกติเขามีแบบมีพิมพ์อันเดียว กว่าจะแกะกว่าอะไรนี่แสดงว่าร้านนี้น่าจะใหญ่
อ๋อ
โอเคครับผม แล้วมาดูฝาบ่อครับ ฝาบ่อก็เจาะได้ตามมาตรฐานครับ คือฝาบ่อต้องเจาะแบบนี้นะครับ ถ้าที่ปัดๆที่ผมเคยทำสมัยก่อนนี่ก็คือมัน
ครับ
มันไม่ทนแล้วก็ระบายอากาศไม่ได้จริง แต่แบบนี้คือระบายอากาศได้จริง
อืม
อันนี้ประมาณสักเซนหนึ่งนะพี่เนาะ
ครับประมาณเซน
แล้วความยาวประมาณสักสักสิบเซนนะมันก็ได้สิบเซน
ครับ
ครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ก็เจาะหลายๆรู
ครับ
ในการเจาะตรงนี้นะครับ ก็คือไม่แนะนำให้เจาะติดข้างๆนะครับ เพราะว่าเขาจะหลุดมาเกาะแล้วกัดได้ เจาะอยู่ประมาณแถวๆตรงกลาง อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เจาะได้ดีมากนะครับ แต่ตรงนี้ของพี่ก็คือระบบน้ำทำได้ดีมาก แต่ว่าที่ติดก็คือระบบน้ำจะอยู่ต่ำไปนิดนึงนะครับนี่ครับ
อ๋อครับ
จะต่ำไปนิดนึง แล้วก็ที่ระบายน้ำก็คือจะจะลองน้ำไม่ได้ครับ มันจะมันจะไหลออกด้านข้าง
ครับ
นะครับ เนาะประมาณนี้ก็ค่อยแก้ไขนะครับ
ครับ
เพราะว่า
ได้ครับ
คือคือตอนทำเราไม่เข้าใจเท่าไหร่ใช่ไหมครับอ่าไม่เป็นไร
คิดไว้กะว่าจะแก้ไขใหม่อยู่ครับตรงเนี้ย
ครับผม แต่ลองดูก่อนพี่ก็คือหนูพ่อแม่พันธุ์ไม่ไม่ค่อยดื้อหรอกไม่ค่อยกดน้ำเล่น แต่ว่า
ครับ
บ่อขุนต้องระวังบ่อขุนนี่เขาจะเล่นน้ำเยอะมาก
อืม
จริง ๆ มันก็ตามจำนวนตัวครับ เพราะว่าถ้าบอกว่าพ่อแม่พันธุ์มีอยู่สามตัวใช่ไหมครับแต่หนูขุนมันเป็นยี่สิบสามสิบไปแล้ว
ครับ ครับ
มันก็เลยต้องดื้อนิดนึง แต่ถ้าลูกเขาออกมานี่ก็มีโอกาสครับ
อ๋อ
<laughs> ถ้าออกสองแม่พร้อมกันยี่สิบตัวนี่ก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับ
ไปเล่นเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ครับผม ส่วนที่ต้องปรับปรุงนี่คือตรงเนี่ยตรงระหว่างบ่อก็หาอะไรมาลองนิดนึงครับ ให้ลมมันระบายเข้าไปง่ายๆครับผม
อ๋อ โอเคครับ
เนาะครับ
ได้
แล้วอีกทีหนึ่งก็คือถ้าเราลาดพื้นแบบนี้นะครับ นี่เพื่อให้ดูแลสะอาดแล้ว แต่ว่า พี่ต้องทำที่ระบายน้ำด้วยนะครับ ต้องเอาไปทิ้งข้างนอก
ครับ
นะครับ ถ้าทำแบบนี้คือมันจะชื้น เดี๋ยวคือพรุ่งนี้พี่ก็รู้พี่ ไม่เกินพรุ่งนี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวเขาจัดการให้ดู
คือ ก็คิดคิดไว้อยู่แต่ว่ามันต้องเสียต้องได้ทำน้ำทิ้งแน่เลย
ครับ ต้องต้องทำพี่ ก็คือทำน้ำทิ้งถ้าให้จบเลยก็คือใส่รางเป็นเป็นท่อออกไปข้างนอก
ครับ
แต่ถ้า
ร างยาวมาก
แต่ว่าแต่ถ้าไม่ทำให้จบก็คือเอาเอาทำท่อสี่หุ่นมาตรงนี้นะพี่ แล้วก็เอาขวดน้ำมามาลองไว้ตรงนี้แล้วก็เอาเก็บไปทิ้งแต่มันไม่จบไงพี่
ครับ
มันต้องเก็บทุกวัน
อืม
นะครับ ประมาณนั้นมันไม่จบทำแบบนั้นดีกว่า ก็ทำแล้วให้จบไปเลยพี่จะได้สบาย
ครับ
มาดูถังน้ำครับพี่ นี่ ถังน้ำไปเก็บมาจากไหนครับถังน้ำนี่
ก็ ถังน้ำก็ของที่บ้านเนี่ยครับ
เหรอครับ ถังน้ำของที่บ้านก็
มันเป็นสมัยก่อนก็
ทำน้ำหมักอะไรได้เปล่าครับ
อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อครับผม แต่ผมว่านี่ถังแบบนี้ครับ ผมว่ายังยังไม่เหมาะนะครับ ที่ไม่เหมาะก็คือหนึ่งก็คือ อ่า มันมันมันทึบแสงครับ กรณีที่น้ำหมดหรือน้ำขาดเราจะมองไม่รู้
อ๋อ
นะครับ มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้หมดนะครับ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ได้หมด แต่ก็ พูดถึงความเหมาะสมมาถ้าถ้าถังสีใสๆอะครับ
จะได้รู้ว่ามันขุ่นไม่ขุ่นด้วยใช่ไหมครับ
มันจะเหมาะกว่า เรามองมาอ๋อน้ำมันไม่ได้หมดน้ำมันโอเค
ครับ
คือหนูจะกินน้ำแต่ละวันปริมาณน้ำมันจะจะใกล้เคียงกันเราจะมองอ๋อมันกินปกติ แต่ถ้าบางวันปุ๊บน้ำมันหายไปเลยแสดงว่าเฮ้ยมีบ่อไหนรั่วแน่นอน
ครับ
เราจะได้มาซ่อมได้รู้ได้
ครับ
นะครับ ประมาณนั้นระบบน้ำควรควรจะเป็นใสๆแล้วก็ระบบน้ำตอนนี้ครับก็คือน่าจะอยู่สูงขึ้นสูงสูงครับแรงดันจะสูงขนาดปลีขนาดนี้ยังยังออกแรงเนาะ
ใช่ครับ
ก็แนะนำให้เอาลงนิดนึงนะครับ
ครับ
เอาลงนิดนึงนะครับ อาจจะเอาด้านข้างก็ได้ครับผม
ครับ
ครับ แต่ระบบน้ำก็คือควบคุมอย่างทั้งหนึ่งอย่างละบ่อใช่ไหมพี่อย่างละฝั่งนี้เนาะ
ใช่ครับ
อืมโอเคได้ครับพี่ โอเค มีอะไรอยากอ่าแนะนำเพิ่มเติมกับคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ไหมครับ
ก็ แนะนำเพิ่มเติมก็ ก็จะต้องดูที่ การเลี้ยงอ่ะเพราะ
ครับ
ผมว่าสำคัญสุดก็น่าจะเรื่อง ถ้าเรามีเวลา
ครับ
เรื่องระบบน้ำผมว่าก็ไม่สำคัญ
ครับผม ใช่ครับ
แต่ถ้าเราไม่มีเวลาผมว่าเรื่องระบบน้ำสำคัญครับ
ครับผม
เพราะเราจะได้ไม่ต้องไปดูแลบ่อมาก
โอเคครับผม
ครับอย่างน้อยก็คือมีระบบน้ำอัตโนมัติแล้วเราเรามีเวลาแค่ให้อาหารอย่างเดียว
ครับ
ครับแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นได้
โอเค ครับผมถ้ามีคนสนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยากจะมาเยี่ยมชมที่ฟาร์มนี่สามารถมาชมได้ไหมพี่
ครับผม มาชมได้ครับผม
ครับ ที่นี่อยู่ที่ไหนพี่อีกรอบพี่
อยู่บ้านโนนดูนะครับ
บ้านนนดูครับผม
ครับตำบลตำบลบ่อไทย
ตำบลบ่อไทยครับพี่
ครับอำเภอหนองไผ่
อำเภอหนองไผ่ครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโอเค
ครับ
ขอเบอร์โทรหน่อยพี่
อ่าเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ครับ
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์ครับ
สี่ศูนย์สี่หนึ่งครับ
สี่ศูนย์สี่หนึ่งมาหาใครครับพี่
อ่ามาหาผมนะครับชื่อทัศน์นะครับ
ครับ มาหาพี่ทัศน์นะครับเนาะ
อ่าหรือจะเอาเบอร์เบอร์พ่อผมไปอีกก็ได้นะ
เอาเบอร์พ่อก็ได้ครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ฝนจะตกพอดี
เดี๋ยวสักครู่นะอ่าเบอร์อันนี้เบอร์คุณพ่อผมนะครับ
<laughs> ครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหกครับ
หนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้าครับ
สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์
อันนี้คุณพ่ออัมพรนะครับอันนี้จะอยู่ทุกวันนะครับ
คุณพ่ออัมพรจะอยู่ทุกวัน
ครับ
ก็จริงๆคือพี่ยังทำงานประจำอยู่ใช่ไหมครับ
ยังผมยังทำงานประจำอยู่แต่ผมก็จะแวะมาดูเรื่อยๆครับ
ครับก็คือตอนนี้ โอเค ตอนนี้คือวางแผนไว้ก่อนให้คุณพ่อเลี้ยงดูก่อน
ก็ใช่ครับใช่ครับ
อ่าครับผม อ่าเอาไว้รองรับวัยเกษียณ
ก็มีพ่อกับแม่ช่วยดู ก็
<laughs> โอเคครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอพะเนียดกับพี่อะไรครับพี่
เอาผมทัดครับ
ครับพี่ทัศน์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ จริงๆใช้ใช้เกียบมันจะทับที่ซับเยี่ยวได้ดีมากกว่าครับผม แต่ว่าแล้วก็ในการเลี้ยงตัวสองในบ่อเนี่ยครับแนะนำให้เอาก้อนอิฐมาใส่สักสามก้อนเป็นตัวทีนะครับเพราะว่าถ้าแบบนี้ก็คือ ตอนมันออกลูกครับ ตอนเราเปิดบ่อให้อาหารหนูจะวิ่งบนบ่อมันจะเหยียบกัน แต่ถ้าเราทำเป็นตัวทีไว้แบบนี้กั้นมันก็คือถ้าตัวที่ออกลูกมันจะอยู่ฝั่งนี้ ตัวที่ไม่ออกลูกมันจะอยู่อีกฝั่งนึงมันจะไล่ตัวอื่นออกไป
อืมแล้วอิฐบล็อกวาง
ใช่ครับ
ไหนไหนพ่อ
อิฐบล็อกวางตั้งขึ้นมาครับเป็นตัวที
ตรงไหน
ตัดครึ่งไอ้ครึ่งนึงก็ชิดฝั่งนี้ แล้วอีกอีกยาวๆก็ใส่ฝั่งนี้เนาะ
ครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งก็มาใส่ที่ให้อาหารรองขึ้นมาสูงนิดหน่อยก็โอเค อันนี้ก็ทำได้ดีมากสวยเลยเนี่ย <laughs> ใส่ใจ
จะดีแล้ว
โอเคก็โอเคครับยกขึ้นยกลง ได้ครับสำคัญที่น้ำมันอาหารไม่เท่าไหร่ครับ
ครับ
ส่วนข้าวโพดหนูก็โอเคกินปกติครับแต่ว่าพ่อแม่พันธุ์หนูขุน
มัน มันจะกินในพวกไอ้ส่วนอันเนี้ยซะเยอะนะ
ครับ
ไอ้ตรงกามันนะ <laughs> ใช่ไหมไอ้ตรงเหยื่อมันไม่ค่อยกินนะ
ครับคือคือ คือข้าวโพดถ้าอันนี้อ่อนอยู่ครับถ้าอ่อนจะกินกับหมดครับแต่ถ้าแต่ถ้าข้าวโพดแห้งมันจะกินแค่ตรงนี้แต่มันก็แทะออกเฉยๆแต่มันก็กินเก็บกินเหมือนเดิม
อ่อน อ๋อ
เกือบหมด กินเกือบหมดบางตัวบางบ่อ
อืม
ใช่
ก็จะกินหมดเลย
ใช่ครับ
เออ
เขาเลยเขาเก็บกินอีกรอบนึงแต่แต่ถ้าแห้งเนี่ยมันก็กินในตรงนี้แต่ว่าเขาก็แทะเหมือนเดิม
อ๋อต้องต้องอ่อนกว่านี้
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง